สวัสดีค่ะ เอฟ ซี แฟนช่องแม่น้อยพารวยมนทการพารวยเซียนซาอุพาโชค มื้อนี้แม่น้อยพารวยก็สิมานำเสนอลาวสตาร์เนาะค่ะลาวสตาร์ มื้อแรกแหกหมานเนาะค่ะ มื้อวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอดก็ห่างหายไปโดนเนาะค่ะบ่ได้ลงให้ พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่ง เนื่องจากว่า แอดก็มีภารกิจส่วนตัวเนาะค่ะ ที่ต้องไปทำ บัดนี้ ภารกิจของแม่น้อยก็หมดไปแล้วเนาะค่ะ เข้าป่าบ่ได้แล้ว อากาศหนาวแล้วเนาะค่ะ ก็เลยได้อยู่บ้านรอกลับไทยแล้วเนาะค่ะ อยู่ว่างๆ ก็เลยสิมาลงลาวสตาร์ ลาวพัฒนาห้าน้อยและก็ รัฐบาลให้กับพี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ติดตามกันคือเก่าเนาะค่ะ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยในเด้อค่ะแม่น้อยพารวยกะ เพิ่งสิเสร็จจากภารกิจท้องก็ได้มา ลง แนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งเนาะค่ะ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามให้กับ แม่น้อยเนเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะค่ะ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่น เพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆใหม่เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เฮ็ด คลิป มาแล้ว เดินทางมาได้บ่ทันได้ ฮอดใสเนาะค่ะ มันก็ต้องสะดุดเพราะว่าสัญญาณของเพิ่นมันบ่มีค่ะ แม้แต่โทรคุยกันก็บ่ได้เนาะค่ะเพิ่นก็ได้เขียน ได้ส่งตัวเลขมาให้ แอดแอดจังค่อยได้มาเว้าเอาเนาะค่ะ กับบ่สามารถสิให้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นเว้าให้ได้คือเก่าเนาะค่ะ เพราะว่าสัญญาณทางเพิ่นมันบ่มี โทรคุยกันก็บ่ได้บ่รู้เรื่องเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นสิเฮ็ดคลิปเองเพิ่นก็เฮ็ดบ่ได้ สัญญาณบ่มีมันก็เฮ็ดคลิปบ่ได้เนาะค่ะก็ ตาเหลียตนเพิ่นเนาะค่ะทางอาจารย์เซียนซาอูเฮาก็ได้ คัน เอฟ ซี เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเฮาแน่เด้อ ช่องของเพิ่นก็มีแล้วละแต่ว่าเพิ่นหังลงบ่ได้เพิ่นเฮ็ดบ่ได้ นอกจากว่าเพิ่นบ่มีสัญญาณเนาะค่ะ สัญญาณทางเพิ่นมันบ่มี ตัวเลข ลาวสตาร์ของอาจารย์เซียนซาอุ ก็ มีนี่ค่ะ ฝนกระตกลิ้นปล่อยๆเนาะค่ะมาถือไอ้ตัวเลขอยากด่างแน่เด้อค่ะ บ้านนี่ก็ ขันหนาวมากก็มีฝนน้ำโหลดเนาะค่ะ แนวทางลาวสตาร์วันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เด่น หนึ่งสี่เจ็ดเนาะค่ะ วิ่งรูดกับสี่กับเจ็ด อาจารย์เซียนซาอูเพิ่นกับฟันที่สี่เนาะค่ะ ตัวเพิ่นฟันให้ก็คือสี่เนาะค่ะให้วิ่งรูดไปที่สี่เนาะค่ะ ส่วนสองตัวของเพิ่นก็สิมีสองสี่แปดสี่ห้าสี่ สามห้าสามเจ็ดห้าเจ็ด สามตัวก็สิมีสองแปดสี่หนึ่งสี่แปด เก้าห้าเจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดนี่ล่ะค่ะคือ แนวทางลาวสตาร์เมื่อวันที่หนึ่ง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ที่เคยติดตามอาจารย์เซียนซาอุมากอะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ เลข วิ่งรูดของเพิ่นเพิ่นฟันให้ก็คือสี่เนาะค่ะเพิ่นฟันให้สี่ เอฟ ซี มากกะจัดขัดกะพานทางช่องเฮาก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ผิดถืกกะบ่ว่ากัน สำหรับคลิปนี้ แม่น้อยก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าเฮาก็จังค่อยมาพ้อกันใหม่ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮา มีแต่ความสุขความเจริญความสมหวังถูกหวยรวยเงิน ในมืออื่นนี่บ่ว่า ลาวสตาร์ ฮานอย รัฐบาลและก็ออมสินเนาะค่ะ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาโชคดีโชคหมานกันสุคน สวัสดีค่ะ